ก่อนที่จะเข้าไปดูวิธีการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม ขอคนละหนึ่งแชร์ คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาทำเพิ่มเครื่องแกงนะครับ แล้วพอดีซื้อเครื่องแกงมาละในตลาด รสชาติดีนะครับ ก็เลยอยากจะได้รสชาติที่จัดจ้านมากขึ้น ก็นี่เลย ใส่หอมแดงเพิ่มลงไป แล้วก็ใส่กระชาย หั่นเป็นแว่นเนาะจะได้โขลกง่าย แล้วก็นี่เลยครับที่ขาดไม่ได้ก็คือขมิ้นชัน อีกอย่างหนึ่งก็กระเทียมนะครับ เอาไปโขลกรวมกัน แล้วก็เพิ่มความร้อนแรงก็ด้วยเม็ดพริกไทยสด รสชาติมันจะจัดจ้านขึ้น ขับเหงื่อดีครับ พอเริ่มละเอียดก็ใส่เม็ดพริกไทยดำลงไปด้วย พอละเอียดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาพริกแกงที่ซื้อมาจากตลาดเอาไปคลุกรวมกัน แล้วก็จัดการตำให้มันเข้ากัน โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ได้เครื่องแกงตามที่เราต้องการละ รสชาติที่เราต้องการเนาะ มันจะประมาณนี้ กลิ่นจะหอมหอมขึ้นนะครับ แล้วก็รสชาติจะร้อนแรงมากขึ้น โอเคครับนั้นคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดแชร์ ขอไลค์คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ